สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีกับสี่สุขุขุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ้าซุกพี่น้องวันนี้สีขาวไปในเมืองชนะสมบูรณ์เนาะพี่น้องไปกดเงินมาให้ทีมงานเนาเนาะเอ่อไปเงื่อนมาเมื่อคืนนี่ไปนอนป่าไรโซดรือมีเอื่อยใจดีปากเงินมาให้เด็กๆสุมบะเนาะพี่น้องน้องอุดน้องปอน้องบอยน้องเอคนละ สิเปลี่ยนเพิ่นส่งติปมาให้ทางไลฟ์สดพี่น้องเลยได้สิไปกดเงินมาให้เพิ่นธุ์ต่าไปเรียกแม่พี่น้องนี่ได้อ่ารน้ำเสียพี่น้องเนี่ยเรื่องสิขามหน้าไปพี่น้องเปิดดูขนาดนะอันนี้ไม่นำเสียโดนเด้อพี่น้องถ้าต้องถามเพื่อน้อพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีสภาพ รอแล้วเเบาอีกเเบาเรื n, ่อยๆไปไปพี đấy, ่น้องเดินทางไปในเมืองก่อนถูไอเทียมอยู่ในเมืองผมบางเกาะมันได้ ตายไปเลยตายที่รถประธาตุจะได้เว้ยใช่พี่ฮัมใช่พี่น้องตอนนี้เข้ากับมาเอาจิโร่กับหมูเขาเนาะคือเขาสั่งจิโร่ไว้อ่ากับหมูเขาความหมูเขาไปคุดจิโร่แต่ลายพี่น้องเยก็ไ,ได้ขอซื้อน้ำเพลินทาลอยโตนี่แหละ

เอไปเียนตายเนาะเออตายกะยามันจะมีตัวตายอยู่ขนาดเออยยามีรตายรับร้าตัวบรุดขอเออมันจะไม่ต่างดาวุตะบันเออโอ้ยคุณดีรับร้าตัวไหนอยู่ฉันมหันตนหอน้องเสี่าจิตยรา้านังจะกระสอบเสี่ยรวยนึ่งตายแต่สามสี่สตัวกูอยากไปคุดนะนะ้าไปคุดในที่จักเหมือกไปเดือดอรอยไปกูมา เออไปคุดแบบกูอยากเค้นว่ะเออเขาไปคุดจะไหนนนานมนอหารพายเหกออยด่ะอยต้อหาเบ็ดอเยบดแป้ามล่ป้ายังโว้ยคึ้นีไปแล้วจร่ไม่สิกินมือเบ็ดแต่ทำไม่ได้บออ จอร่อยอรอยกว่านึงอร่อยนั่นน่ะทแท้ผกูจะตัวหนิโอ้คนหจักกันสิสิสิแบมูคอยมูขอยแล้วคุดมากขอมาเอาน้ำบากปขายกันะครับขาะไปขวากินหนึดิสีอร่อยว่าริงนขวาบ้าไปกินจักอาทิตย์หนึงคือนนี้บ้าวยหาวกินูแนบ หมูเฮาจะได้เมื่อไหร่บ่ขึ้นบ่ปลาตอดนะปากระตันปากระตันขึ้นโทษใส่เด้ออยากมะลินเถอะนะวางยี่บ่เออเดี๋ยวถึงมะลินน้ำบีกจะไทยปีปีกายนี่กูมาเอาว่ะปีกายมากแล้วเนาะปีกายบ่ได้มากเนาะปลาบ่ได้เนาะปีกายมากจะปีซื้อพี่เนาะมาอนเนี้ยกูไเห็นบ้านหมูเขาเออขันปลาโรคโทษใส่เด้ออยากมะลินน้ำ เเอนนนกกััับมมไสย่่ี้็ซแม่นบ่หมูเฮาแต่ข้าวเฮียนน้ำกันเนาะเหรอแต่ข้าวเฮียนแต่หม้อหาหอดหม้อเจ็ดเนาะหมูเฮาก็ได้เมียอยู่บ้านหอยย่างบ้านเชียวไสแหละต่บ่ค่อยได้ถ่ายหม้อลุงคลิปปันใดเพราะว่าโดนๆเจอกันเธอหนึ่งเคยถ่ายแต่ผู้คลิปตอนตัวนั้นเขาเนาะได้เจอได้เสียวคืนไปคุชิกลับแล้วบ้านนี่ว่าสิไปแวะไอ้กี้สิแบ่งให้อันนั้นน้ Bang hãy nhan bản thân chắc rồi, bài xong rồi. Hả? hãy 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 ไปคุดอาข้าไปคุดอยู่ดอนเมืม่อปะ่มปมมอปะมื่อนาที่สิไปคุดเอ๊ะเอ๊ะช่วงนี้ว่าไปคุดอยู่บ้า,งบานงาไหมไ <c oughs> ปเมื่อใส่าาสปานปานยะดินง่อไปดิไปมไปถ่าเต็มคุบเด้อ bá, lại ít? không được, không được. ba, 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 đài, đài ba, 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 tay ba, ข้างใส่กระสอบมันกบป็นะายป้าออกด้ไหมตี uh. ๋ต mm. ี๋ออกออกเอันน sí. ี mm. ้หนามนอกมันเต็มุระปอยเดี๋ัวนี้มาดากจเด้กหนามันสิมินิเมตรันนะวะีทบจพันฮะป้าอาแบ่งแห้ป้าแน่นอกพี่ดอกแล้วก็แบ่งใหไอ้ดอนน้ำ นี่ง,ง,ง,งนาแดน,น่แบ่งให้ปาแน่แจกแงอนน้น่ยสองหอหนึ่งเดี๋ยวนีน<อ>้มเหลาประมาณสามลอยละมั้งนี่อดกีกกวกินพูดได้พูดดีน้เาร่าบดหานป้าเี่นหอมาบเบิมั้ <c oughs> มีกับประมาณเห<อ>ลืออยู่นี่ประมาณแสนหาสานี่นะแต่ว่าขอซื้อันสองแนหาแบ่งให้ลนิ้งอันหาสิบ ป่อยโตนะครับแบงใหปะหาสิโต้ร้อนหาซิโต้นาขดอะพดดีร้อนเนาะขุดได้ขุดดีเนาะก็ขุดเอาเขาไปพุดมือหนึ่งส่งเขาส่งเป็นพันโตพป้าเอาไปขาานะไปเอาขนนั้นปาจุ๊บผู้ไปใช้ไกลๆอันน่ะผู้ปรไดิษิ์อันนั้งกีน่โลงอันนั้นเด ใส่ไม่เตาใส่กินน้ำเออจังใใส่วันไหนกินแล้วไปเตาจิตเ่าถ้าใส่สีไหนป่นสามตาถ้าใส่สีไหนจักโต๊สิตเดออยู่กูเดยมึงตนหอยได้ไหมให้กูกินบดเต่มึงยังไงเอานอนายขึ้นกับกับใส่เจ้าแบบนี้วันนนี่มึยีหยว้ยไหนส่ดรมึงอ้าไปหน่อย กอยาเแนวกวมากขได้ซื้อ้ามันก็มาแค่คนหนึ่นสินงโลกนี้เออเขาซื้อซื้อแล้วก็กินนี่พี่น้องจังว่าแบบแเอาโตมันมาใชเอ่ังมันซ้ามันเสืทองเออซือมาแบ่งกันกินกินหลายคน่จะงมือตงเป้าสองแสนมันก็ถือได้นะมันถือเท่าไหร่สหน่อยแสนหนึ่งได้คะไนน้อยเดียวเลยถือหนึ่งเอ้ยแสนหนึ่ง ห้เถื่อนไดหน่อยนึงายอันนี้เอาเอาไห้ท่าไรยบิ้ดเบิ้ดเบิ้ดเป็นแซนงเบิ้ดชงซนเบิ้ดแซนายไงใส่ไปป้านใส่ป้านระวังมันกัดจะได้หรอกน่อยองอยนะเออน้องช่อ้องใหญ่ปลาซุกสื่อมาอยู่ด่านทรงเมฆถ้าเป็นเงื่อนกีบก็แซนฝายแซนฝายนี่ของปลาซุกแซนลายบไดร์มานีแซนลายบนนี้พี่น้อง ครึ không kh ỏi, không so ่งหนึ่งของข่อยคนละครึ่งกันพูดได้พูดดีเนาะไปพูดในชวนก็ได้ซีดตมาพูดแน่นว่ะแต่ถ้ามาบ้านเ้ามีอยู่ว่าพี่น้องมันก็มีอยู่แต่มันโบราณเนาะมันบ่พอได้่คูดนะจ้องลอยตัวของข่อยฮะจ้องลอยจ้องลอยตัวเห็นว่าเท่านี่นะถึงสับจักแหละเพราะว่าจ้องลอยกสิบตัว ไปต้มเอ้ยไปขว้ากินหนูใส่ขข่ก็บพเบิวรู้มีจะใค่มั้งเนาะไข่ไม่มีไข่ป้าจิ๋วใส่ไว้ใส่ไว้าไม่ข่าวจิ๋วฮะนะได้ได้ใส่ใส่ใส่มาให้กินน้ำได้หนิอ๋อ จะฆ่าตะกีบไปคุดไดซิฟโตก็ดีใจน่อมถ้าบ้านเขาเนาะแน่แน่มันโบลายมันสีครั้งขีแต่ว่านสีมินเขาบอกให้มันตายแม่นเถอะบะอือบอกให้มันตายมันครั้งขีแต่มันมินใครแม่ตอนี่มินหน้าหมอเคยมาเนี่มันแตะมันเตะแล้วมันี้ไปนะไแล้วมันตฆ่าหนังโยมัเงือกละนิวไปเอาทั้งลำมาด่า สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรกเนาะหลังจากที่เข้ามาตั้งแต่สุละอยน่นเมืองสนะสมบุญกลับไปสื่อที่หลอกกับหมูเนาะนัดสื่อที่หลอกกับหมูอยู่อันทางเขาหน้าแกว้วเมื่อนี้เข้าสิมาอันเอาทิบไขเ้เด็กๆเขานะพี่น้องแจงอยู่ติต้องแจง เอาชีบหายด้กๆเ้าขนาพราะวามือคึ้นนี้เข้าพากันไปนอนป่าพี่น้องบาสุกับไหลสดนะไหลสดไปไรลสดมาอันหสวรรค์ส่งติดมาห้ยเด็กน้อยจนี่เนาะคนคนหลักเราขึ้นมาต่สามคนใครล่ะสวัสดีฮัาโืัลโหาหลมาเอฮัลโอเัลโหลัหลหลฮัลห เออลองใส่เบ้างอายังเหรอเออใส่เบ้างหน่อยพอติมันยืดอยู่นะยืดเนาะเบอร์เก่าเคร่งนะฮะพอดีขับโพดมาจากเนาะขับโพดเออแต่ว่าไดอยูเพื่อเพื่อมันยืดได้อยู่แต่ว่าขับน้อยหนึ่งเนาะเพื่อเพื่อใส่ไปกับพอดีได้อยู่หนังสือมาฝากมาเนาะเพราะว่า ไปเมื่อวานนี่เกิดมอขาดอยู่ง่ะแก่ไปแก่ไปแก่ไปแน่โว้ยแก่ไปในตีก็สิบหกหัวอันใหม่ร like ้านสนุกหน่อยเนาะอาะสบายดีเด็กๆสามคนนี่สบายดีอ่ะสบายดีสบายดีแม่น้องน้ำใสสบายดีสบายดีเขินยังมันคือต้องงมม่วปาก เอ้ยยังห้ตัวมายังคือเ้าเอาน่าหลินจะ่สี่ตักมหยังฮ่าฮ่ี่ไม่ลุดไม่ลุขึ้นไหมว้านวสุกยังพี่น้องบ้านต่างระังเนาะวัฒนิว่าเด็กหน่อยบ้านเขาคมีแต่สูนเนบะยังไลยบ่ซูบปรสูบตีเฮ้ยมีไสูบตีอยู่นี่แต่ไปรักสูบอ้าเสียตีบมาให้ คนละใครหน่อยิถืออันนี้เหาถื้เกาะองไงฮยังไงคือยิมเอ์หยิมเปย์เยเห็นติบเลยยิมเปย์ยิมเอยโอ้เด็กหน่อยจะนี่ปได้เท่าเห็นติบเลยหยิมเปย์ยิมเอย์ฮมารับเอาจ้าคนละหนึ่งแสนจ้ามงอุดประ่านมากน้พี่น้องเขายังขาดคนหนึ่งเพราะว่ามงอุดใช่สูงสเบดบับตัวปะจักตัวส น้องอุดค้าใส่เพ็ดเพียกเนาะทุกคนกคน็กนได้เสียหายแต่ซุ้มนี้ก่อนเนาะน้องอุดมาที่หลังจะเอาให้เอา้ารับไปคนละ้นหนึ่งแสน<อ>ให้เริ่มก่อน <c oughs> อีรีได้หนิได้ยงังได้ยงัง <c oughs> อ,อ้าตที่แหละอันานคลิปนี้ก็ขอบใจอัานไ <c oughs> ม่อยากจะจอมันดับขอบใจเอื้อยสวรรค์นเนาะที่เพื่อนส่งทิปมาให้เนาะพี่นน้องเพื่อนว่า เป็นฝากมาคนละห้คนละซีบเห,หรียญแหไะพี่น้องแต่ว่าเป็นทรงทางซุเปอร์แตงเนาะพี่น้องมันก็สิฮักครึ่งหนึ่งะนะปกติมันจิตถือคนละสองแสนหมแหละแต่ว่ามันฮักครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องระบบยูทูบมันฮักนะนะเราก็ได้แต่คนละหน,นะนะนึ่งแสนเนาะเอ้าบอก่กูอยากเซทองนั่นนี่สูบเสีอยู่บอกเอาเอา,เอามาปอแสนหนึ่ง อ๋อบอยเซนหนึ่งอ๋อเอเซนหนึ่งเอาขอบใจแกแล้วเนี่ยดิจอมขอบใจแกสวรรค์เด้อว่ะสิขอบใจแกสวรรค์เลยอ่ะตีเออเอ้ยได้เงินไปเติมบัตรติเกมฟรีไฟล์อะไรแบบนี้ย่างน้องอุดเนาะคนหนึ่งี่ยตึงเกินตอนนี้ครัเป็นเวลาเด้อวกันน้องพคอนตัดคลิปอันลงจนเหนื่อแสเมะมาก สแม่มาเาเงินสแม่มเอาเงิน <laughs> เฮ้ยเสียงวจ <laughs> <laughs> เื่อจจประเรวเร็วมาเอาเนี่หมอมันค่าเบียกนองหน้องมองแรล่งเรืเลยมาตอนคำเงินของเอง ขอบใจขอบใจเอื้อวันนะเดอ้อใจเดอ้อคนส่งติดมาให้เอื้อวันท่านไมกลเาอย่ากแก้ววันลยเห็นไหมร่งตัดคลิปแล้วสมยได้ยงว่าปลา,นะากา่เกาะน้ากระใสหนืากระใส่ม่เอื้อทูอเอเื้นพยายม